หากใครต้องการซื้อขาย ID FIFA 4 ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100% แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ID แล้ว ชื่อเว็บไซต์ Oat Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคครับผม วันนี้มาอยู่กันในกิจกรรมใหม่ครับผม 23TOTS Final Season นะครับ บอกเลยว่าเป็นกิจซ้อนนะกิจทับกับกิจเดิมที่มันมีอยู่แล้ว กิจเดิมยังไม่หมดแล้วกิจใหม่มาแล้ว นะครับผม ก็สุ่มหาเหรียญเหมือนเดิมนะ สีเหลืองน่าจะเป็นเหรียญที่หายากสุดละ เพื่อไปแลกเปลี่ยนครับผมการ์ด 99 5-8 ตรงนี้นะ เห็นเขาได้กันประมาณ 2 ใบเป็นอย่างต่ำเนาะก็โอเคอยู่ รางวัลผู้จัดการนะได้102 6-8นะครับ stat เยอะนะแต่ว่าจะได้ของดีหรือเปล่าต้องไปดูกัน นะครับแล้วก็100 stat 100ด้วย มาครับวันนี้เราจัดไป1 ล้าน cash แล้วมีโปรโมชั่นด้วยนะ ครั้งแรกนะครับลด 25% เนาะคนอื่นก็ได้15กันเราได้25ขิงหน่อยกูขิงทำไมก็ไม่รู้แค่ 25% โอเค1 ล้าน cash ไปกดเลย รอบแรกใช้ 1,500 แล้วกดอันนี้ดีสุดแล้วมันลดราคาถูกสุดแล้วไปรอบแรก กดไปครับ6 อันหุ้ยได้109ด้วยโอเค แค่นี้เราต้องเก็บ16 อันถึงจะได้2 ใบไปยังต่ำเนาะตรงนี้ก็โอเค อยากได้บวก8มาลุ้นสักใบอ่ะมันได้ข้อ109ก็โอเค ต่อกันเลยอย่างรวดเร็วเนี่ยเอา98มาสักใบดิ รอบที่2น่าจะประมาณ 5-6 รอบมั้ง ไปอีกทีหนึ่ง2ละ มันจะแบบบางทีมันก็เยอะบางทีมันก็น้อยว่ะเฮ้ยกูเสี่ยวไม่ครบว่ะ ไม่ครบนี่ฮาเลยนะคนอื่นเขาได้2 ใบกูได้ใบเดียวไม่เอานะเฮ้ย จะได้8แล้วขาดอีกครึ่งหนึ่ง รอบต่อไป รอบที่3กดไปครับ สัก5ได้ไหม โอเคตามนั้นสวย โอเค5โอเค เหลืออีก3 อันสุดท้าย น่าจะพออยู่แหละ ขอบวก8ข้างในให้ได้ลุ้นอีกสักใบหนึ่งดิ ไปครับบวก8มา4ก็โอเคนะ4 17ละ มันเกินละ ไปต่ออันนี้ไม่รู้รอบท้ายหรือเปล่าน่าจะไม่พอแล้วมั้ง ไปครับอีกรอบหนึ่ง กดไป อุ้ยได้8เลยว่ะ
ว้าว
อุ้ยให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมันขาดรอบสุดท้ายขาด300ว่ะเติมเพิ่มไหมว่ามันกดแถบเนี้ยดีสุดแล้วเว้ยให้มันครบกดแถบนี้ดีกว่าเพราะรอบที่แล้วเคยกดเหมือนกันกดตรงเนี้ยไม่คุ้มเลยไม่ออกเลยไอ้เหลืองอะ แป๊บนะเดี๋ยวเติมเพิ่มแป๊บ มาครับไปเติมเพิ่มมาแล้วอีกนิดนึงมันเหลือเศษอีก300เลยไปเติมเศษมามันจะได้กดตรงเนี้ยดีกว่าไปกดทีละ20เนาะ โอเค กดไปเลยครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับได้กดไปประมาณ 5-6 รอบมั้ง ไปอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายขอบุ๊ก8มาอีกใบหนึ่ง ป่ะ โอ้ได้4อันโอเคได้อยู่ ก็ยังดีกว่ากดไอ้ตรงนั้นทีละหน่อย เดี๋ยวเศษเก็บไว้แล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราไปแลก ไปรับรางวัลก่อน โอเค เกินมานิดนึง อันนี้ได้ อุ้ยนี่ได้3ใบเชี่ย คนอื่นได้2ได้3ใบ ฮัลโหล10,000เดียวเว้ย คนอื่นได้2ได้3ใบเว้ยเอาละทีนี้ถึงคราวของเราบ้างละ ถึงคราวที่เราจะรวยแล้วมา3ใบ โอเคเลยโอเคเลย ไม่ได้นับไปด้วยว่าเท่าไหร่เฮีย3ใบว่ะ ขาดเศษนิดนึงนะ ขาดอีกตัวหนึ่งเฮีย ได้บวก8ไปลุ้นหน่อย เนี่ยไอ้เหี้ยแบบขาดตัวเดียวตรงนี้ ที่เดี๋ยวลองเศษสักหน่อยดิมีปะ ขาดตัวเดียวทุกทีอะ มีเหลืองไหมสักอันดิแบบฟุกออกมาสักอันดิ เติม <laughs> พอเลย พอแล้วน้อง กดทีละ2ไม่น่าออกหรอกสีเหลืองอะ ด้วยสีแดงมา หมดละเฮ้ยมีแถบหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยสีเหลืองออกไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว จริงเหรอวะ เฮ้ยมันมาได้ไงวะ โอ้โหน่ากินดีข้างในเจ๊งแน่กูดูตรงนั้น เฮ้ย มาได้ไงอันสุดท้าย ได้บุกแปะไปลุ้นเว้ยก็ยังดีอันนี้ได้ป่าวะอันนี้ขาด3เว้ยขาดไอ้ตรงสีเขียว ได้อันนี้ไป5 ถึง 8ก็ยังดีว่าใบหนึ่งอะ เฮ้ยโอเคนะ ได้ลุ้นเยอะกว่าชาวบ้านเขาหน่อย ไอ้ดวงหมดใช่ยังเสียวอยู่ว่าตรงดวงหมดตรงนี้หรือเปล่ามา อ่ะอันนี้อีกใบหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ มันดีเกินไปเปล่าวะเฮ้ยแปลกๆละเริ่มทำแม่งตัวเองแล้วตอนนี้ <laughs> มันออกดีเอ้ยได้ TSO หรอเลือกเอาตังค์เดี๋ยววะ เอาตังค์ดีกว่าเนาะ2 2เป็น24โอเค นักเตะเตรียมวิ่งแล้วเฮ้ย การ์ดไอ้นั้นได้เยอะแล้วตรงนี้ได้99คนอื่นได้97นะกูได้99เฮ้ยแบบ อะไรวะ แต่ก็เสียวอยู่เพราะ rate ข้างนอกแม่งดีไง rate ข้างในกูว่าเจ๊งแน่ เดี๋ยวข้างในมันเจ๊ง105ไป ไปหนึ่งไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าได้อะไรบ้างไปดูกันไป โอเคครับผมก็รับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดตังค์มาได้เท่าไหร่ เขาค่าเอามา150,000มั้ง แต่ก็ดูอีกทีไป เปิดแบบ ESC รัวๆ อุ้ย อุ้ยเราได้เกินนะเนี่ย เหมือนจะได้เกินนะคนอื่นก็150,000นี่ประมาณ180,000ป่ะ ประมาณนี้นะ ICON 109ไปครับ ICON 109 109ปีเบ้า ผู้ไฟได้ใบ อุ้ยผู้ไฟเว้ยเฮ้ย บราซิลเว้ยเฮ้ยโอ้โห ดินโย ดินโย บราซิลเว้ยเฮ้ย25,000เว้ยเฮ้ย ได้ปะสำเนียงกูได้ปะ โอเคดินโยมา บราซิลเอทีนี่อาร์นายเนี่ย200,000นี่รวยๆเลย มาต่อที่23เดอบวก5ผู้ไฟอยู่แล้วแต่จะเป็นตัวอะไรปะกดเลย ไปลุ้นกันข้างใน สเปนโอ้โหอย่างสเปนซีบีใครวะ ไอ้นั่นเนี่ยว่าละไอ้ปาโตเลสนึกชื่อไม่ออก30,000 30,000ก็พอได้ มา995ถึง8มาสักใบนะมันมีใบเดียวแล้วสักใบอะไร คู่ไฟมาหน่อย FA คู่ไฟ โอ้ว่าแล้วเฮีย กุลาซิแนกบวก6 99 3ถึง8 LN ได้ปะไอดีหลักขอแบบเลทดีๆหน่อยดิ ปะ มาหน่อย TS อีกแล้ว TS อีกแล้ว เยอรมัน โอ้ประตูไอ้เหี้ยใครวะ บวก8ได้ไหมอะ โอ้ TS มาอีกแล้ว TS มาอีกแล้ว ไม่แปดวะเพื่อนมันมาไวเหมือนกันนะเนี่ย TS มาเดี๋ยวใบนี้ก่อนละกัน98ครับบวก8 LN ได้ปะ มันจะพอมีหลุดไหมหรือไม่ตัวที่แบบเมตาอะไรก็ได้เพราะมันการันตี ขออย่าล็อกเลทก็พอปะ มา E อะไร BTB เหรอ บราซิล เฮ้ย คูตินโญ่เหรอ ก็ได้อยู่ 78,000 ก็โอเค ก็โอเคโอเคคูตินโญ่ ก็ได้อยู่โอเค เกิน 50,000 ก็โอเคอยู่ จริงมาประมาณแสนนะตอนก่อนแต่เดี๋ยวนี้ราคาลงนิดนึงก็ได้ มา 99 5 ถึง 8เราได้3ใบครับ คนอื่นอาจจะได้2แต่เราได้3ก็ขอได้ลุ้นสักหน่อยเฮ้ย3ใบเนี้ย TS มาอีกก็ได้นะเพราะมันช่วงนี้รู้สึกว่ามาบ่อยแล้ววะ LNTS อะ ไปใบแรก SPL โอ้ โชว์อีกแล้วตัวนี้ โชว์อีกแล้ว ใบต่อไปมันเหมือนมี2ใบแหละจริงๆอะถ้าใบเมื่อกี้ไม่นับก็คือเหมือนมีได้แค่2ใบอะ ใบที่2ไปอีกทีนึง LN กับ TS มาหน่อยดิ เฮ้ย LN กูไป LN เยอรมัน โอเซ่อีกแล้วเหรอเฮ้ยล็อกเปล่าวะ โอเซ่บวก6ไปเอ้ย แม่งเอ้ยเยอรมันไอ้ทีอีกแล้ว โอ้8ก็ได้ ไหนๆก็มาก็8ก็ไม่ได้เหรอวะ มาตัวเดียวกับบีแบงค์เลยอะโอ้โหแต่แม่งไม่8อะ โอ้ย8ก็ยังดีเว้ยหรือไม่โอ้โหเยอรมันถ้าไป CM หรืออะไรสักอย่างแม่งดีเลยนะเว้ยกลางลุกหรืออะไรเงี้ย ที่ไม่ใช่ ST อะกูว่า ST โอ้โหแบบโคเซ่แน่นอนอะไรเงี้ยมีโคเซ่กับไอ้อะไรนะโกเมสใช่ไหม มาใบสุดท้าย ปะกูแก้วบอกไว้เฮ้ยเสี่ยวแก้วใบตัวเองไอดีตัวเองชอบเป็นเงี้ย ไม่เห็นอะไรเลยวะ WC เดนมาร์ก แบ็กซ้ายใครวะ โอ้เมเล่โอ้โหไอ้เหี้ย rate 8ไม่มาเลย โอ้ my god ไอดีกูเจ๊งเหรอวันนี้ แม่งเอ้ย มา ตั้งแต่100 5 ถึง 8 LN LN ขอ LN อีกสักตัว ไม่หวังถึง TS ขอ LN บวก8บวก8มาบ้างเฮ้ยเมื่อกี้แม่ง7แล้วนะตอนนี้8แล้วไป8 TS LN LN มาเยว เอาให้กูหน่อย ซอนเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยบางจีตองบวก8โอ้120ล้านล้าน มาเลย บางจีตองล้านล้าน ให้กูจนได้ เหี้ยห้องข้างมาทุบแน่จัดเคาะโต๊ะแน่เคาะประตูเคาะโต๊ะบ้าอะไร ใบสุดท้ายนะครับ102 6 ถึง 8ใบละหมื่น LN มาอีกสักใบหนึ่งหรือ TS เลยก็ได้ นั่นอาจจะคุ้มแล้วขอสุด มา3 2 1กดไป ผู้ไฟมา WC เฮีย ผู้ไฟยิงอยู่ ใครวะ คิดไปแล้ว คิดไปแล้ว คิดไปแล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ คิดไปแล้วเพราะใบที่แล้วมันคุ้มแล้วไง คิดไปแล้ว มันไม่มีทางได้ต่อ คิดไปแล้วว่าแบบมันคงไม่ออกมาติดกันจึงคิดอยู่ว่าแบบเคลียร์ rate ดีไหมเพราะแบบมันออกมาแล้วไง คุ้มแล้วปล่อยใจสบายโอเคโอเคโอเคล้านล้านก็คือคุ้มแล้วเนาะ โอเคนะครับถือว่าโอเคแล้วนะเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะไปดูกันไป นะสรุปราคานะครับ ล้านล้านตัวเดียวจบ พาร์ค LN อ่ะล้านล้าน คูตินโญ่ 70,000ไม่สนใจพวกนี้ไม่สนใจละ TS เอ้ยแต่ TS มาเนี่ย อันนี้บวก8เท่าไหร่วะ 200,000แต่มัน122ไง นะ ยิมิเนสถ้า8เท่าไหร่วะ ก็แสนกว่าก็ได้อยู่น่าจะ8อีกสักตัว นะประมาณนี้โคเซ่ก็เสียดายถ้า8อีกตัวก็ 260,000ก็ได้อยู่ โอเคเนาะ นะครับปาร์ค1 ล้านล้านตังก็อีกประมาณแสนประมาณ160,000 170,000ประมาณนั้นนะครับ เนาะก็ล้านล้าน โอเค ได้อยู่ล้านล้านนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามฝากกดกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ คุ้มแล้วเว้ย
Upside down.